คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสั้นๆอันนี้เป็นเรื่องห้องเก่าที่เพิ่งย้ายอันนี้หนูย้ายมาห้องใหม่นะคะพี่แจ๊ค
ครับ อืมอืมอืม
เป็นห้องเก่าห้องเบอร์ 13นะคะ
ครับ
ห้องเนี้ยเป็นห้องที่ว่าหนูอยู่กับแฟนแล้วตอนเนี้ยมันเป็นเลขเบอร์ 13นะคะ
อืม
วันนั้นน่ะหนูนอนอยู่แล้วแฟนหนูก็นอนอยู่
ครับ
ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆแล้วหนูนอนหันหน้าไปทางแบบหันหน้าออกนะคะออกไปทางด้านขวามือนอนตะแคงทางด้านขวามือ
อืม อืม ครับ
แล้วหนูกำลังนอนอยู่หนูได้ยินเสียงคนเคาะประตูนะคะพี่แจ๊ค
อืม
ป๊อกป๊อกป๊อก หนูก็มองใครเคาะห้อง แล้วตอนนั้นก็เลยคิดว่า ห้องข้างๆหรือเปล่าเขาเคาะ
อา
หนูก็เลยเปิดประตูออกไปดูไม่ได้เปิดไฟนะคะพี่แจ๊คเดินออกไปแล้วก็เปิดประตูเพราะห้องหนูเนี่ยพอเปิดไปปุ๊บก็จะเห็นทางเลย
ครับ อืม
พอหนูเปิดไปก็ไม่มีค่ะโล่งๆอ่ะหนูก็ปิดต่อ
อืม อืม
พอมาถึง หย่อนตัวนั่งเตียงปุ๊บได้ยินเสียงค่ะ ป๊อกป๊อกป๊อกตอนนี้หนูวิ่งไปเปิดเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ก็ไม่มี พอไม่มีปุ๊บหนูก็เลยบอกว่า เคาะอยู่ได้นั่นรำคาญจะเข้าก็เข้ามาหนูก็พูดแบบ
อืม
กวนๆอย่างเงี้ยค่ะรำคาญอะไรเงี้ย
อาๆๆ
พอแค่นั้นนะคะพี่แจ๊คไม่ได้ยินเสียงเคาะแล้วพอหนูนอนตะแคงด้านหันหน้าไปทาง ด้านขวานอนตะแคง
อืมอืม
หนูเห็นผู้หญิงนะคะ เดินผ่านทะลุประตูหนูเข้ามา
ครับ
ผ่านทะลุประตูมาเลยหนูก็ตกใจร้องเฮ้ย
อืม
เขาบอกว่าเรียกเข้ามาเองนะเขาบอกว่าเราอยู่นี่
ครับ
บอกเราอยู่นี่
อืม
หนูก็เลยบอกโอ้โห มาให้เห็นซะขนาดนี้ แน่จริงบอกหวยสิ
อืม
เขาก็บอกนะพี่แจ๊คเขาให้02
อืม
เขาให้02แล้วเขาก็เดินหายทะลุเข้ากำแพงไปเลย
อืม
หนูก็ลุกขึ้นมาจดนะคะพี่แจ๊คงวดนั้นก็ซื้อ02ถูก
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วพอมาอีกวันโกนหนึ่งวันพระหนึ่งหนูกำลังนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกอยู่ กำลังนั่งอยู่นะคะหนูได้ยินเสียงคนเคาะประตูเหมือนเดิมตอนนั้นอยู่คนเดียวนะคะ
อา อา
ป๊อกป๊อกป๊อก หนูก็ไม่ได้สนใจ ป๊อกป๊อกป๊อกหนูก็ไม่ได้สนใจพอสักพักหนึ่งพอหนูหันไปก็มองที่
อา
ประตูนะคะก็ไม่มีค่ะพี่แจ๊คพอหันกลับมาหนูตกใจค่ะ
ครับ อืม
หนูเห็นหัวคนอยู่ในกระจก
อืม
ซ้อนกับหนู
ครับ
ค่ะแค่นั้นแล้วหนูก็ลุกพรวดเลยค่ะพี่แจ๊ค
อา
ลุกพรวดเลยก็ถามว่าจะมาดีๆไม่เป็นยังไงทำไมมาทีไรทำให้ตกใจทุกที
อา อา อา
ค่ะ ก็มีประมาณเนี้ยจบ
ครับ อ่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะแล้วรู้ไหมที่มาที่ไปอะไรยังไงอ่ะ
ค่ะ หนูก็เคยถามนะคะไม่ใช่มีหนูคนเดียวนะคะที่เจอในห้องแถวนี้ก็มีคนเจอเหมือนกัน
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
เจอผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อ๋อส่วนมากจะเป็นผู้หญิงถูกไหม
เขาจะแต่งตัวเหมือนพวกมอญใช่ค่ะแต่งตัวเหมือนมอญเป็นแบบเหมือนคนมอญอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาบอกเขาอยู่ในห้องหนู
อ่า
เขาว่าที่ถามนะคะเขาว่า ตรงนี้เป็นที่แต่ก่อนอ่ะมีคนแบบ ต่างชาติมาอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะพวกมอญพวกอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่าอ่า ครับ
แล้วน่าจะเกิดฆ่ากันตายค่ะ
อืม
แต่ก่อนเป็นแคมป์คนงานอะไรประมาณนี้ค่ะก่อนที่จะมาสร้างก็ลองถาม
อืม แต่เขาก็ให้ หวยเรานี่ย้ายหนีไหมอ่ะ
ค่ะอ๋อพอดีมาอยู่ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนี่เพราะว่ากว้างกว่า
อ่าอ่า อ๋อไม่ได้ย้ายหนีเพราะเหตุผลที่มีผีอยู่แต่มาเจอห้องกว้างกว่า
ไม่ค่ะอันนั้น อยู่นานแล้วใช่ค่ะ
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคนะครับก็ได้โชคได้ลาภจากที่นั่นมา เออเขาก็ให้ตรงนะเขาไม่หลอกนะ
ใช่ค่ะ ค่ะงวดนี้น้องวีวีก็ได้โชคนะคะพี่แจ๊คจำได้ไหมคะ
เออ อืม อืม ครับ
จ้ะ
อ่า
ที่เล่าเรื่องของป้าที่หนูไปเฝ้าไข้แล้วบอกน้อง
อ่า
วีวีกับทีมงานว่า
อ่า
ถ้าฝันเห็นป้าแกหรือแกมาหาทีไรเลขจะออก
อ่า
730หรือ037อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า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 
น้องวี่เก่งนะคะตัดถูก
อืม อื
30
มเออมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงคน
ค่ะ
เอออ่ะโอเคได้ครับคุณอุ้มนั่นคือทั้งสามเรื่องสั้นนะที่วันนี้แวะเวียนเอามาฝากกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้มาว่ากันถึงร้านลูกชิ้นหน่อยสิสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมผู้ฟังอ่ะเผื่อท่านไหนที่อยู่แถวนครปฐมถูกไหม
ค่ะ
อ่า
วันที่9นี้นะคะฉีดวัคซีนที่หน้ามอราชภัฏนะคะ
อ่าอ่า ครับ
ใครอยากแวะไปอุดหนุนหรือไปชิมน้ำจิ้มนะคะไปได้นะคะ
อ่า อืม ครับ
ค่ะถ้าส่วนใหญ่แล้วอ่ะหนูจะทำน้ำจิ้มไปสองโถใหญ่แต่ถ้าเกิดน้ำจิ้มหมด
อ่าอ่า
น้ำจิ้มของหนูหมดหนูก็จะแบบจะซื้อแบบน้ำจิ้มสำเร็จรูปมาเพื่อสำรองเพราะว่ามันฉุกละหุกขายบางทีแบบมันหมดก่อน
อืมอืม ครับ อ่าเอาร้านดิเอาร้านดิร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงสังเกตยังไง
อ่า ร้านหนูนะคะถ้าอยู่แถวถ้าขาย
อืม
ฉีดวัคซีนวันที่ 9นะคะ
อืม อืม
แล้วแต่ว่าดวงเราไปเนี่ยได้คิวที่เท่าไหร่นะคะแต่ตู้ให้สังเกตตู้นะคะตู้ไม่เหมือนใคร
ครับ อืม
ค่ะตู้จะเป็น4ล็อกนะคะ
ครับ
ร้านลูกชิ้นมีหลายร้านมากให้เดินดูเอานะคะว่าจะมีแม่ค้าอ้วนๆกลมๆใส่หมวกสีขาวอยู่นะคะ
อ่า อืมเดินเข้าไปถามเลยใช่คุณอุ้มไหม อ่านะไปอุดหนุนกันได้นะ
ใช่ค่ะ ถ้าวันปกติก็จะขายอยู่ที่หน้าปั๊มปตท.ทับยายขาวนะคะ
อืมอืม ครับผม
อยู่ริมถนน ค่ะ
อืมอ่ะโอเคได้ได้คุณอุ้มยังไงก็ขอให้ขายดีๆนะมีคุณผู้ฟังมีแฟนรายการมีลูกค้าไปอุดหนุนเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อพี่แจ๊คหนูลืมไปค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณ แฟนๆจาก The Ghost นะคะที่เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเมื่อ2
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วนะคะที่ฉีดวัคซีน
อืม อืม
มีไปอุดหนุนกันหลายคนเลยค่ะบางท่านนะคะขับรถมาจากสมุทรสาครผ่านมาก็แวะลงมาดูแล้วก็มาซื้อนะคะบางท่านก็อยู่นครปฐมอยู่แถววังตะกูก็ไปนะคะอุดหนุนขอบคุณมากเลยนะคะ
เฮ้ย อืม อืมอืมครับ อืม อืมอืม เออทำป้ายสิคือเนี่ยมีคนบอกทำป้ายคนจะได้รู้
ใช่ค่ะ
นะ
ก็ขอพี่แจ็คไว้นี่กำลังจะทำป้ายอยู่แล้วขอพี่แจ็ค
อืม โอเคก็ลองดูแล้วกัน นะคุณอุ้มนะทำอะไรเสร็จยังไงก็ส่งมาบอกแล้วกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่แจ็ค
โอเคได้ครับคุณอุ้มขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณค่ะพี่แจ็คั
คร บ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นอนต่อนอนต่อนอนต่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android